ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ครับ
Okay.
จากซุ้มประตูทางเข้าป้ายสระมรกตอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ประมาณ 1 กิโลเมตร เดินขึ้นเนินเขาหอบใหญ่เลยครับ เหงื่อท่วมตัวถึงแล้วครับสระน้ำสีเขียวสระมรกตในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางครามป๋าแหงมพาทีมงานเดินลุยต่อไปยังจุดกำเนิดของสระมรกตบ่อน้ำผุด เดินขึ้นเนินเขาไปอีก 500-600 เมตร บรรยากาศป่าดึกดำบรรพ์มากครับ จะถอดใจไม่มาตั้งหลายครั้ง พอมาถึงหายเหนื่อยครับ
คือถิ่นกำเนิดจริงๆเป็นธารน้ำ ที่เป็นน้ำอุ่นที่ผุดมาจากใต้ดิน เพราะว่าโดยปกติก็เหมือนกระบี่ก็เหมือนเป็นช่วงรอยแยกของเปิดโลก โดยเฉพาะอำเภอคลองท่อมที่เราสังเกตว่ามันจะมีพวกน้ำพุร้อน น้ำตกร้อน ซึ่งน่าจะเป็นแหล่งน้ำจากใต้ดิน
นายปิยวัฒน์สุคนเจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสทำหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม บอกว่าสีเขียวที่เห็นเกิดจากแสงและแร่ธาตุสีจากธรรมชาติ ไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งนั้นครับ
จริงๆตัวน้ำมันใสปกติ แต่ว่าไอ้ตัวผิวเหลืองๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นผิวฟองน้ำของตะกอนพวกหินปูนนะฮะตรงนั้นน่ะมันอาจจะพวกเป็นพวกแคลเซียมคาร์บอเนตพวกสารและกันเป็นพวกแบคทีเรียบางตัว แล้วก็พวกแสงทั้งหลายที่มาทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดเป็นสีเขียว
เห็นน้ำใสๆแบบนี้ห้ามดื่มเด็ดขาด
ปลอดภัยเรื่องเชื้อโรคแต่ว่ามันจะเป็นตะกอนหินปูนทีเนี้ยมันจะปัญหาเรื่องตะกอนนิ่วเนออย่างเงี้ยมันจะตามหลังมา
จังหวัดกระบี่นอกจากเที่ยวทะเลเกาะแก่งชายหาดแล้ว น้ำพุร้อนน้ำผุดสระมรกตแห่งเดียวเป็น Unseen Thailand นะครับ